ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแก่ธรรมญาติทุกท่านนะครับ วันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเราในเรื่อง เคารพโยมพ่อโยมแม่ และบุพการีนะครับ ความหมายของคำว่าเคารพเนี่ย คือการจับจ้องมองความดี ที่มีอยู่ในสิ่งนั้นๆในคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ ค้นพบคุณสมบัติของโลหะประเภทต่างๆกัน ซึ่งมีจุดดีจุดแข็งต่างกัน เช่นเหล็กมีความสามารถในการรับน้ำหนักได้มาก เพราะฉะนั้นเขาก็เอาเหล็กมาเป็นส่วนประกอบในการรับโครงสร้างของอาคารบ้านเรือน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบทองแดงว่ามีคุณสมบัติในการเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้ดีนำกระแสไฟได้ดี เลยเอาทองแดงรีดเป็นเส้นเล็กๆหุ้มในสายไฟสำหรับนำกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ ส่วนอลูมิเนียมน้ำหนักเบา แต่รับน้ำหนักได้ไม่ดีเหมือนเหล็กนำกระแสไฟได้ไม่ดีเหมือนทองแดง เขาเลยเอาอลูมิเนียมมารีดครับให้เป็นกล่องทำเป็นกรอบวงกบประตูหน้าต่างบานหน้าต่างใช่ไหมครับ เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม มีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ที่แตกต่างกันไป เมื่อรู้จุดแข็งแล้ว ก็นำคุณสมบัติที่ดีนั้นมาใช้เกิดประโยชน์ให้เหมาะสม วันนี้เรื่องความเคารพโยมพ่อโยมแม่บุพการีไม่ได้หมายความว่าเราไปกราบไปไหว้ท่านนะครับ แต่ต้องมาดูว่าคุณของท่านนั้นมีอะไรบ้าง ความดีของท่านมีอะไรบ้าง ถ้าเชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วก็สิ่งที่มีความดีกับลูกอย่างน้อยก็2ประการนะครับ คือคุณที่ตอบแทนได้กับคุณที่ตอบแทนไม่ได้ คุณที่ตอบแทนได้คือเมื่อตอนเราเกิดมาใหม่ๆ ตอนเล็กๆ เรากินอาหารเองไม่ได้ครับ หยิบอาหารเองไม่ได้ครับ ต้องอาศัยพ่อแม่รวมทั้งบุพการี บุพการีในที่นี้ก็คือผู้มีอุปการะคุณกับเราก่อนนะครับ บางทีพ่อแม่ก็เลี้ยงได้ไม่ตลอด เพราะมีภารกิจต้องไปหาทรัพย์ ก็ฝากเราให้ยายบ้างน้าบ้างป้าบ้าง คนรับใช้บ้าง ช่วยดูแลแทนในระหว่างที่ไปทำมาหากิน เรียกว่าบุพการีนะครับ ผู้มีอุปการะคุณกับเราก่อน ช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำให้ จนร่างกายเจริญเติบโตมาตามลำดับ ตอนเล็กๆครับ เกิดมาใหม่ๆ หนาวครับ อยู่ในครรภ์มันอบอุ่นมาตลอด อยู่ข้างนอกมันหนาว ไม่สามารถจะดึงผ้าห่มหาผ้าห่มมาห่มตัวเองได้ครับ ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่ และก็บุพการีทั้งหลาย เอาผ้าห่มมาห่มให้อบอุ่น ช่วยดูแลประคับประคอง จนเจริญเติบโตมาตามลำดับ และก็สามารถมีสติปัญญาจากการศึกษาเราเรียนที่พ่อแม่ช่วยส่งให้ จนกระทั่งสามารถหาทรัพย์เลี้ยงชีวิตด้วยตัวเองได้นะครับ เมื่อพ่อแม่บุพการีมีอายุมากขึ้น หมดกำลังที่จะดูแลตัวเองโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยชราใช่ไหมครับ การนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วครับ ตอบแทนท่าน ดูแลท่านบ้างหาคนมาดูแลท่านบ้าง แต่ก็หาปัจจัยสี่ส่งให้ตลอดเวลา อย่างนี้เรียกว่าพระคุณของพ่อแม่ที่ตอบแทนได้ครับ พระคุณประการที่สองคือพระคุณที่ตอบแทนไม่ได้ การเกิดของมนุษย์ในปัจจุบันต้องอาศัยครรภ์เกิด จะไปผสมกันที่ไหนก็ตามสุดท้ายต้องเกิดในครรภ์ครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าชีวิต จะเกิดขึ้นมาได้ต้องอาศัย 1เชื้อจากพ่อ 2เข้าไปในรังไข่ผสมกับรังไข่ ของไข่ของแม่ที่พร้อมจะตั้งครรภ์ มี2อย่างชีวิตไม่เกิดขึ้นหรอกครับต้องมีอย่างที่3คือวิญญาณปฏิสนธิหรือกายละเอียด ที่เข้ามาเกิด เพราะฉะนั้นชีวิตที่เกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัยส่วนหนึ่งจากบิดา และครรภ์ของมารดา ขาดส่วนหนึ่งของบิดาก็เกิดไม่ได้ ขาดครรภ์มารดาก็เกิดไม่ได้ มีทั้งสองอย่างไม่มีวิญญาณปฏิสนธิก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตที่เกิดมาได้ ต้องอาศัยพ่อแม่ ทุกชีวิตแหละครับ ต้องทุกชีวิตไม่งั้นเกิดไม่ได้เพราะองค์ประกอบมี3อย่าง องค์ประกอบทั้ง3อย่างนี้ นักวิทยาศาสตร์เข้าใจ2อย่างนะครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์ไม่มีเครื่องมือที่สามารถดูวิญญาณปฏิสนธิได้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นด้วยญาณทัศนะของพระองค์ตั้งแต่วันที่พระองค์ตรัสรู้แล้วครับ และระลึกชาติตัวเองได้ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์แล้วก็ทำอาสวะให้คิดสิ้นไปได้นะครับ ด้วยตาภายในของท่านด้วยอานุภาพของความสว่างที่เกิดขึ้นจากการฝึกสมาธินะครับ ท่านก็ไปเห็นองค์ประกอบในการเกิดนี้มาเพราะฉะนั้นไอ้การให้ชีวิตนะครับ อันนี้แหละครับไม่รู้จะตอบแทนยังไง เจ้าชีวิตของเราไปให้ท่านให้ท่านมีชีวิตยืนยาวต่อไปตัดของเราไป10 ปีไปให้ท่าน10 ปี ก็ทำไม่ได้ส่วนนี้แหละครับที่เรียกว่าพระคุณที่ตอบแทนไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็อุปมาครับ ว่า ถ้าลูกเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองโลกทั้ง4ทวีปรอบเขาพระสุเมรุจะสถาปนาให้พ่อแม่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแทน มีอำนาจมากมายขนาดนั้นก็ยังชื่อว่าตอบแทนคุณได้ไม่หมด จะแบกบิดามารดาบนบ่าทั้งสองป้อนข้าวป้อนน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสอง ที่ลูกแบกรับเอาไว้นะครับ ตลอด100 ปี ตลอดชีวิต ก็ยังได้ชื่อว่าตอบแทนคุณได้ไม่หมด เพราะอะไรครับ เพราะลูกกับพ่อแม่มาเจอกันปัจจุบันอายุไม่เกิน100 ปีต่างคนต่างไปครับ แต่ชีวิตหลังความตายไม่ใช่100 ปี มันเป็นล้านล้านปีมันเป็นกัปเป็นอสงไขยกัปที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันไปอีกลูกไม่สามารถจะดูแลพ่อแม่ได้แล้วครับเพราะตายจากไปแล้ว แต่ทำอย่างไรล่ะครับให้พ่อแม่มีสุขอยู่ได้แม้ละโลกไปแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นนะครับบุญนั่นแหละครับ ที่เป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เมื่อจับหลักนี้ได้ท่านก็ตรัสว่าวิธีการตอบแทนคุณพ่อแม่ก็คือลูกคนใดชักชวนให้พ่อแม่ที่ยังไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธายังไม่รักษาศีลยังไม่ทำทานยังไม่เจริญสมาธิภาวนานะครับ ชักชวนให้บำเพ็ญบุญกุศลทั้งทานศีลภาวนาให้ได้เต็มที่อย่างนี้ได้ชื่อว่าลูกได้ตอบแทนพระคุณกับพ่อแม่แล้วเพราะแม้จะต้องตายจากกันไปแต่พ่อแม่นั้นมีสุขอยู่ได้ด้วยบุญที่ลูกชักชวนให้ทำจากกันแล้วก็มีสุขกันได้การจะสถาปนาให้พ่อแม่เป็นเจ้าจักรพรรดิหรือเลี้ยงพ่อแม่บนบาททั้งสอง ไม่ได้หลักประกันว่าจะปิดประตูเอาไว้ให้พ่อแม่ได้ ใช่ไหมครับ ไม่เป็นหลักประกันว่าจะปิดประตูอบายให้พ่อแม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสดีครับที่เราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อยู่ในเส้นทางของบุญกุศล หาโอกาสชักชวนพ่อแม่นะครับ ติดตาม DMC ตักบาตรรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ชักชวนตอนนี้ครับให้มากที่สุด เพื่อให้พ่อแม่มีโยมพ่อโยมแม่ มีบุญติดตัวไปครับ ถึงแม้จะอยู่กับเราอีกไม่นาน แต่เรามั่นใจว่าจากเราไปแล้วเนี่ยนะครับ มีบุญติดตัวเป็นที่พึ่งของตัวเองไปได้เราก็หมดห่วงครับ ซึ่ง ในสิงหรกสูตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้บทบาทหน้าที่ของลูก กับพ่อแม่เอาไว้นะครับว่าหนึ่งท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบสอง ช่วยเหลือกิจการของท่าน นะครับแบ่งเบาภาระของท่าน สามดำรงวงศกุลของท่าน อันนี้ ไม่ได้หมายถึงว่ามีลูกมีหลานหลายๆโหลนะครับหมายถึงว่าสกุลนี้ต้องไม่มีความด่างพร้อยยิ่งธรรมบทนี้โอ้โห เรารักษาทำอะไรอย่างดีนะครับสกุลนี้นามสกุลนี้ไม่มีความด่างพร้อยแน่นอน เรามีลูก จะมั่นใจได้ครับว่าไอ้ลูกไปมีหลานหลานมีเหลนเนี่ย จะไม่เจอคนพาลเข้ามาเกิดในตระกูลของเรา มันไม่มีหลักประกันอะไรหรอกครับ ข้อที่ 4ดำรงตนให้เป็นผู้ที่สมควรในการรับมรดก และข้อที่ 5 ท่านละโลกไปแล้วก็อุทิศส่วนบุญไปให้แต่อุทิศส่วนบุญไปให้นะครับดีนะครับควรทำ แต่ทำบุญตอนมีชีวิตอยู่ดียิ่งกว่า ก็เป็นหน้าที่ของบุตรที่พึงกระทำต่อบิดามารดาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้แต่แม้เป็นพระภิกษุแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ได้นะครับก็คือทำอย่างไรให้พ่อแม่ของเรามีบุญติดตัวไปได้มากที่สุด เพราะเราอยู่กับพ่อแม่ไม่นานต่างคนต่างไปนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ นอกจากจะรู้คุณ คือเห็นความดีของพ่อแม่แล้วนะครับ ยังสามารถตอบแทนคุณท่านได้ด้วย นะครับทั้งกตัญญูและกตเวทีนะครับก็จะเป็น อภิชาตบุตรคือบุตรที่ยิ่งกว่าดีกว่าพ่อแม่นะครับก็ขอจบเรื่องความเคารพ พ่อแม่และบุพการีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ